สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Good U Channel ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วงรีวิวนิยายฟรี วันนี้ทุกคนเราจะมารีวิวคู่ชิปของ exo กันนั่นเองนะคะ ทุกคนนั่นก็คือคู่ชิป chansoo ซึ่งโพลเราแรกแรกแรกๆเลยทุกคน แรกๆที่เราทำโพลใน Twitter ทุกคนเราเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะทุกคน คือจากโพลแรกๆอะแบ็คโดนำมาก่อนว่าทุกคน เราก็นึกในใจว่าถ้าถึงเวลากำหนดปุ๊บแบ็คโดยังนำอย่างเงี้ย โอเค เราก็รีวิวแบ็คโดให้ เพราะเราเราอ่านแบ็คโดเยอะมาก เยอะกว่า chansoo แต่โค้งสุดท้ายทุกคน โค้งสุดท้ายอะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ทุกคน chansoo แซงมาแบบว้าบมาแบบ เฮ้ย Amazing มาก แล้วก็มีคือน้องคนนึงน่าจะน้องแหละทุกคน คอมเมนต์มาว่าขอเป็นแบ็คแบ็คโดนะเขาน้องอยากรู้ว่าเออจะมีเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนมาแรงแซงทางโค้ง chansoo มาแรงแซงทางโค้งมากเลยแบบวืบทีเดียวแล้วแบบอู้โผล่มาล่าสุดนี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ตรงในคลิปเลยทุกคน เฮ้ย จากตอนแรกที่แบบแบ็คโดนำมาก่อนใช่ไหมทุกคน โค้งสุดท้ายเหลือประมาณอีกประมาณน่ะสี่สิบห้าทุกคน สี่สิบห้า chansoo นำโด่ง พอมันหมดเวลาปุ๊บ เอาละ chansoo มาอันดับหนึ่ง เราเลยแบบ อู้ ตกใจมากเลย <laughs> อะไรอย่างงี้ทุกคน แล้ววันนี้เราจะมารีวิวคู่ชิป chansoo ตามโพลนะคะ ส่วนแบ็คโดพรุ่งนี้แน่นอนจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีวิวแบ็คโดให้เลยนะจ๊ะ ส่วนโพลของ เอ็น ซี ที นั้น เดี๋ยวเราขอไปถามน้องก่อนแล้วเราตั้งโพลทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนก็โหวตกันมาได้เลย แล้ววันนี้เราพูดถึง exo กันดีกว่า อันนี้คือคู่ชิปของ chansoo นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเราอ่านแค่บางเรื่องทุกคน เพราะว่าเราก็เป็นคู่ชิปอะคริสยอนอ่า chansoo chansoo ก็จะแบบเบาๆเบาๆหน่อย แล้วก็แบ็คโดยังไงล่ะทุกคน แล้วก็จะมี เอ่อ จะมีเรือผีก็คือคู่ชีพคู่ชีพผีคู่ชีพผีด้วยนะทุกคน ก็จะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าคู่ชีพผีมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวนี้เรามารีวิวเรื่อง chansoo ก่อนดีกว่า chansoo เราบอกเลยว่าเรื่องนี้ อ่านแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณปานตะวันนะคะ แล้วก็คุณไอนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าใกล้จะจบแล้วค่ะ อ่านใกล้จะจบแล้วค่ะ อ่าค่ะใกล้จะจบแล้วหนึ่งเราก็ไม่ spoil เราก็จะพูดชื่อเรื่องไปนะคะ แล้วก็เรามีอีกเรื่องหนึ่งทุกคนที่ เราอ่านแล้วนี่ค่ะ พีรพัฒน์นะคะ ราชพีคนนี้ไงที่นภัสตามจีบอยู่ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ คุณนภัส นี่คุณราชพีหรือคุณพีนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าอ่านไปยิ้มไปทุกคน แล้วบางทีก็จะแบบ อะไรครับ อะไรอย่างเงี้ย อ่าทุกคน อ่าเรื่องนี้สนุกมากทุกคนลองไปอ่านดูนะคะ เรื่องพีรพัฒน์นะคะ ส่วนต่อมาอาจจะมีคุณดาดาวินเนี่ย ดาวินเนี่ยเราไม่ได้แบบ เห็นสัญลักษณ์บัวไม่ได้กดไว้ เดี๋ยว ให้ shipper chansoo ลองมาคอมเมนต์มาดูเลยทุกคนว่า เรื่องนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเนื้อเรื่องสนุกเราก็จะ มาอ่านนะคะ ส่วน นี้จ้าแต้มสี ทุกคน ตอนแรกเราอ่านในจอระดา ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมาก ในจอยสนุกมากเลยทุกคน แล้วทีเนี้ยเราเพิ่งมาเห็นว่า อ้าว เขาอยู่นี่ เขามา รีไวท์นะคะ แล้วก็อยู่ใน แอปนี้นะคะ ก็เลยแบบ ทุกคนอ่านในจอยได้นะ ในจอยก็มี อ่านตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ดีเหมือนกัน บอกเลยเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเป๊ะ อ่านแล้วแบบยิ้มไปอะทุกคน อ๋อ เอส เอฟ โอ เอส chansoo อันนี้ก็ เออ เราลืมบอกว่ามันจะมี เอส เอฟ โอ เอฟ อะ อันนึงที่จะมีแบ็คโดกับ chansoo อยู่คู่กันนะทุกคน เราอ่านเรื่องนั้นเรื่องแบบ สาววายอย่าห้ามพลาด นี่นี่ อันเนี้ย เรา ยังไม่ได้อ่านทุกคน เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงทุกคนลองช่วยคอมเมนต์มาดูหน่อยก็ได้นะคะ ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างทุกคน อ่ะ มาต่อ เออ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย บางเรื่องเราก็ไม่เคยอ่าน อ๋อ อันนี้ เรื่องนี้เราไม่ได้อ่านทุกคน แต่ว่า แต่ว่าคนนี้นะจ๊ะ เราไปอ่านอีกเรื่องหนึ่ง อาจารย์เชี่ยวชาญจ้ะ บอกเลยว่า แต่งได้ดีมาก แต่จะมีจะมีบางตอนที่เราอาจจะดูงงๆ แต่ว่า เราเข้าใจความรู้สึกของนักเขียน writer ทุกคนว่า โอเค เนื้อเรื่องต้องเป็นอย่างนี้ เราต้อง คิดสมมุติฐานออกมา แล้วบอกว่าอาจารย์เชี่ยวชาญเนี่ย ดีมากทุกคน ดีมากๆ อยากให้อ่านทุกคน อื สุดยอด แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งทุกคน นี่นี่นี่น้องชายข้างบ้าน ชาญไคซู ไอเรานึกในใจตอนแรกว่า มันงงๆนะ สามคนเลยเหรอ อ๋อ เราพอเราอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค เขาถึงจะเข้าใจได้นะจ๊ะ มา ต่อ เดี๋ยวเรื่องนี้ว่างๆจะไปอ่านนะจ๊ะ เรื่องแกล้งของ chansoo นั่นเอง ต่อมา โอ้เนื้อเรื่องก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่อาจารย์ชาที่เราบอกเมื่อกี้ไปนะฮะ ซีซีดีจีบหมอ อันนี้ยังไม่ได้อ่าน อันล็อกก็ยังไม่ได้อ่าน อู้ เยอะเหมือนกันนะทุกคน ทุกคนลองคอมเมนต์มาดูกันได้นะทุกคนว่า chansoo เรื่องไหนสนุกเรื่องไหนดราม่าเรื่องไหนที่แบบว่าทำให้เรายิ้มได้ทำให้เราแบบจากที่เครียดๆเรื่องปัญหาต่างๆมาพอมาอ่านเรื่องนี้แล้วแบบความรู้สึกแบบอืม คลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนโอเคลองคอมเมนต์มาได้นะคะ อ่ะเลยดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้เอ๊ะ คุณปรี อ่านึกว่ากดตอนนั้นจำได้รู้นึกว่ากดกดอยู่นะทุกคนตอนแรกเห็นแล้วแบบเฮ้ยจะกดกดนะแต่พอกลับมาดูอีกทีอ้าวไม่ได้กดไว้หรอ ว่า ต่อไปต่อไป โอ้โหเยอะมาก ซึ่ง เราบอกเลยทุกคนว่า แอปลิลิอะไรอะ ว่าเยอะแล้ว จอเยอะกว่าค่ะ แล้วเราเคยรีวิวให้แล้วของ chansoo ก็คือความลับของซูเปอร์สตาร์อ่ะฮะไปย้อนดูได้เลยนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเราอ่านอะ ความลับของซูเปอร์สตาร์เราอ่านแล้วแบบช่วงแรกๆอะเราเข้าใจความรู้สึกของ ฝั่งนายนายเอกนะ พอ ครึ่งหลังอะ เราเห็นใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าความรักอะ มันไม่ได้ผิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกคน มันมันผิดแต่ว่ามันจะผิดแบบไหนมันจะเจ็บแบบไหนมากกว่าไม่ใช่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะเจ็บไม่ใช่แบบฝ่ายฉันเจ็บเธอฉันก็เจ็บนะฉันเจ็บเยอะกว่าเธอไม่ใช่ เรามองว่านี่คือความเจ็บที่ บางคนภายนอกอาจจะไม่รู้แล้วรู้กันแค่ เรากับฉันแค่นั้นพอแล้วมันคือมันจะไปอินเพราะว่า เนื้อบางตอนอะ มันไปตรงกับชีวิตจริงของเรามากเลยก็เลยแบบโอเคเข้าใจแล้วเรารีวิวให้แล้วทุกคนอยู่ในคลิป อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะไปดูใน playlist รีวิวนิยายฟิคได้เลย ดู เยอะเหมือนกันนะ อืม สลับรัก อ๋อ โอเค เดี๋ยวว่างๆจะมาอ่าน เอ๊ะ ดิฉันกดไว้ไว้นี่หว่า ถ้าจะเลื่อนไปจุดฝั่งนั้นอะน่าจะอีกนาน เลยเลื่อนตรงนี้ดีกว่า ทุกคนที่เราเลื่อนเนี่ยลองคอมเมนต์มาได้เลยว่าเรื่องนี้น่าอ่านนะพี่ไปอ่านดู เรื่องนี้สนุกนะพี่ลองไปอ่านดู โอเค อ๋อ อุ้ยเยอะเหมือนกันนะ โอ้ โอเคค่ะทุกคนนี่คือแค่ส่วนหนึ่งของ shipper chansoo นะคะ โพลนั้นก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ chansoo number one และแบ็คโดอันดับสอง แล้วก็แบ็คโดนะคะพรุ่งนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะมารีวิวแบ็คโดให้ฟังนะคะ เราต้องกราบขออภัย shipper chansoo ด้วยค่ะ เพราะบางทีเราก็แบบบางทีเราก็ไม่ได้หยิบมาอ่านด้วย แล้วก็เร่งรัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยค่ะ ว่าตัวเองก็ไม่ค่อยสบายด้วย แล้วก็จะเป็นภูมิแพ้อากาศด้วยค่ะ เหมือนแบบร่างกายยังปรับตัวอะไรไม่ทันแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรเงี้ย เราร่างกายเราปรับไม่ทันแล้วก็เลยไม่สบายนิดหน่อย ก็เหมือนแบบเร่งเร่งรัดหน่อยอะค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวแบ็คโดเนี่ย ถ้าร่างกายจะดีดีขึ้นเดี๋ยวเราจะรีวิวให้แบบเต็มที่เลยนะคะทุกคน เราฝาก เรื่องนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เข้า แป๊บนึงนะคะ แป๊บ เราเคยรีวิวไปแล้วอยู่ครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่ง ลองไปย้อนดูกันมาก็ได้นะคะทุกคน บอกเลยว่าเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันทุกคน เราอ่านแล้วแบบนี่ค่ะ อาคินราชาอัน <coughs> อาคินราชาทุกคนเรารีวิวมาให้แล้ว เราบอกเลยว่าสนุกจริงๆทุกคน อยากให้ทุกคนได้อ่านจริงๆนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ โควิดก็ ระวัง ตัวด้วยนะคะ ก็ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ส่วนน้องๆนะคะที่ได้ฉีดไฟเซอร์นะคะ แต่พี่อยากจะบอกว่าฉีดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว น้องไป ได้ข่าวมาจากไหน พี่ไม่ทราบนะ แต่ใน TikTok พี่เห็นว่ายังมีเยอะมากที่แบบ ไม่ฉีดไม่ฉีด เพราะว่า ได้ข้อมูลมาผิดๆ พี่บอกเลยว่านะคะว่าข้อมูลที่น้องได้ ป้อนมาใครบอกพี่ไม่ทราบ แต่พี่อยากจะบอกน้องว่าไฟเซอร์ดีที่สุดอะค่ะ น้องๆฉีดไปเถอะค่ะ แล้วก็อยากจะให้เด็กมหาลัยก็ได้ฉีดไฟเซอร์เหมือนกันนะคะ อะไรประมาณนี้คือ อย่าไปตามใจตามตามเพื่อน พี่เข้าใจว่ามันต้องระแวงว่าเออคนบางคนฉีดแล้วแบบเสียชีวิตอะไรเงี้ย แต่ว่าไฟเซอร์ก็มันดีที่สุดค่ะน้องจะได้พี่อยากให้น้องฉีดเป็นภูมิคุ้มกันของตัวน้องอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะแบบไปไหนมาไหนก็แบบเออเราฉีดวัคซีนแล้วนะแล้วก็จะแบบป้องกันอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ก็ฉีดแล้วเหมือนกันฉีดแอสตรานะคะ อะไรประมาณนี้ก็อย่าลืมนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะรวมถึงตัวเราด้วยก็คือไม่สบายก็คือเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ฝากกด like กด share กด subscribe กันให้กับพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ทุกคอมเมนต์เรารออ่านอยู่นะคะ ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าติชมได้ค่ะ เราจะไม่หน่อย เรามองเป็นอีกในหนึ่งว่า คุณติชม คุณติพวกเรา เราจะไปปรับแก้ตัวคุณชมเราก็คือเราจะปรับพัฒนากันมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งติทั้งชมอะไรเนี่ย เราจะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ